มือหนึ่งไร้เทียมทาน
คนอาจจะคิดว่ามันคือการตัดต่อ บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นการแสดง แต่วันนี้คุณจะต้องเปลี่ยนความคิด และจงอย่ากระพริบตา เพราะเขาคือตำนานเซียนไพ่ที่ยังมีชีวิตอยู่จริง เฮียหลง คม ตัดเซียน
คุณดูผมเล่นแบบนี้นะคุณดูผมเล่นแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยแต่ฝึกกันมาเกือบยี่สิบปีอะย่อมาแค่เนี้ยแต่กว่าจะมาสำเร็จได้แต่ละอย่างอะโอ้โหอะว่าไป
อะ
ครับห้าสี่สาม
เออ
ใบล่างก็แจกได้ครับ
ใบล่างก็แจกได้ ถ้าเราจะเอาใบล่างสุด
ใช่ครับ
อ่าสมมุติเวลาผมเป็นไอ้นี่
อ่าอยากจะได้อะไรครับใช่ครับ
เวลาผมพลิกผมจะเห็นว่าอ๋อไอ้นี่อยู่ล่างสุด ผมต้องการเลขนี้
ใช่
ต้องการเลขนี้ไว้กับตัว
ได้ครับ
อ่า ต้องการเลขเลขนี้ไว้กับตัว สองผมต้องการอันนี้ไว้
ใช่ครับ ตอนนี้ผมก็จะให้คุณตัด
อ่าตัดปกติชาวบ้านตัด
อ่าตอนนี้เลขสองอยู่ข้างล่าง
เหมือนเดิมอ่าผมจะเอา
อ่า
สมมติว่าเราจะเอาไว้
ตอนนี้ ผมจะแจกของผมนะครับ
ครับ
ดูนะครับ
อ่า
เห็นไหมครับ เลขสองก็มาแล้วเห็นไหมครับ
เพราะเราจะเอาไว้
ใช่ครับ นี่คือการแจกไพ่ใบที่สองดูใหม่นะครับ
แต่ใช่ใบล่างใบล่าง
นะครับใบล่างนะครับ
อ่า
ดูนะครับ
ใบล่าง อ่า ใบล่างเราจะเอานะ
ใบล่างนะครับ
อ่า ครับ
ผมจะแจกให้ดูนะครับ
นี่
เห็นไหมครับ ก็จะมาอยู่ที่เจ้ามือครับ คือการแจกไพ่ใบล่างครับ เห็นไหมครับ
อ๋อ
การแจกไพ่ใบล่าง
คืออยากได้ใบบนใบล่างเก็บไว้ได้หมด
ได้ครับเราสามารถเก็บได้หมดครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติผมต่อยอด advance ผมเอาใบบนเป็นเจ็ดใบล่างเป็นสองอย่างนี้ผมก็สนุกตลอดสิครับ
ได้ครับ
โอ้
ได้แน่นอนครับ
โอ้อันนี้ลองลองสาธิตถ้าเกิดผมจะเอาแบบนั้น สมมุติ ก็เป็นการผสมกันระหว่างแจกใบที่สองกับแบ่งใบล่างเอาเก็บ
ใช่ครับ
อ๋อโอ้โห ถ้างี้ก็ตลอดเลย
ถือให้ถือเลย
อืม
ถือให้ รู้
อ่า โอเคอ๋ออย่างนี้ก็ได้ ถ้าสมมติ อ่า สมมติผมเลือกใบเลย ผมจะเอาใบไหนไว้บ้าง
อะสมมุติผมจะทำให้ดูนะครับ
ครับ
อันนี้เราเรียกว่าการตีลังกานะครับ เดี๋ยวผมจะอะคุณเลือกไปเลย
อ่า
ชี้ใบไหนก็ได้ชี้ใบหนึ่ง
อ่า ใบนี้ครับ
อ่าใบนี้นะครับอ่าดูไว้นะครับอ่าเอาวางตรงกลางนะครับ
ครับ ใบนี้ครับ วางตรงกลางครับ
ดูใบนี้นะครับ
ถูกต้องครับ
เสียบลงไปนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ตรงกลางนะครับ
ถูกต้องฮะ
ผมเคาะทีหนึ่งครับ
ครับ
ลองดูดีครับใบที่คุณดูครับเห็นไหมครับ
มาแล้ว
เห็นไหมครับ ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วเห็นไหมครับ
วันนี้เราต้องการตรงนี้ก็เอาตรงนี้ได้
ได้ครับ เราเรียกว่าการตีลังกาไพ่กลับมาครับ
กลับมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ โดยที่เขาไม่ไม่รู้ว่าเราทำขึ้นมาได้ครับ
อ๋อ
ไม่เชื่อดูใหม่ครับใส่ลงไปครับ
ใส่ลงไปปั๊บนี่ใส่ลงไป
เห็นไหมครับ
อ่า ใส่เข้าไปกลางเลยฮะ
ตอนนี้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่กลางๆเลยฮะ
แน่นอนเลยนะครับ
อยู่กลางเลยครับ
ใส่ลงไป
อ่า
ตอนนี้เราจะให้ขึ้นมาเคาะหนึ่งทีครับ
ปั๊บ
ขึ้นมาแล้วครับ ไม่เชื่อเปิดดูครับ
เงียบ
เห็นไหมครับ การตีลังกาไพ่
โอ
เราสามารถ้เอาขึ้นมาได้ครับจากกองกลางกองครับ เห็นไหมครับ
โอ้โหสมมติลูกค้าเขาตัดหนึ่งเขาจะไปเสียบนะ
ได้ครับเสียบเลยครับ
เอาเสียบตรงไหนได้เลย ตัดมาปุ๊บเสียบ
ดูนะครับอ่าเสียบนะครับ เห็นไหมครับ
อ่า อ่า
หนึ่งอยู่ตรงกลางนะครับ
ครับ
เห็นไหมครับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแวบ
อ้าวขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วครับเห็นไหมครับ
อ้าว โอ้ ทั้งวัน
ให้ดูให้ให้ดูช้าๆนะครับ ว่าการตีลังกาไพ่ให้ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ
ครับ
เลขหนึ่งอยู่ไหนครับ
อยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ตรงนี้ฮะ
เห็นไหมครับ
ยังดูฮะ ยังอยู่
อ่าให้ดูนะครับ
ครับ
แล้วก็ทิ้งไป ช่วยเปิดดูหน่อยครับ เลขหนึ่งก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่คือการตีลังกาไพ่กลับมา
โอ้โห เอากลับมาซะงั้น
เอากลับมาอยู่กลางกองเราสามารถเอาขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ครับ
โอ้โห ทีนี้ก็เวลาเราแจกไพ่เราก็เลือกได้เลยว่าต้องการให้ไพ่อะไรเข้าที่เรา
ได้เลยครับ เข้ามาอยู่ที่เรา เราสามารถทำขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ครับ
อะ สมมติง่ายๆ ผมต้องการป๊อกเก้า โดยมีเอทกับ กับอะไรเดี๋ยวผมเลือกก่อน เอทกับเก้าบอร์ด ผมต้องการแบบนี้
ได้ครับ
อ่า ก็สามารถใช้เทคนิคไอ้จ่ายใบสองตีลังกาอะไรได้
ได้ครับทุกอย่างไม่หมดครับ
ผสมรวมกันเพื่อให้ออกมางี้ได้หมด
ผสมกันหมดครับได้ครับ
ถ้าสมมติไพ่มั่วๆอ่า
เราเอาไว้ข้างล่างครับ
มั่วๆมั่วๆอ่าไว้ข้างล่าง
ไว้ข้างล่างนะครับแปดกับหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ
อยู่ล่างสุดเลย
อ่า เราจะสับมาของเป็นเจ้ามือนะครับ
ครับ
อ่า ช่วยตัดนะครับ
อ่าตัดครับ
เห็นไหมครับ ตอนนี้เลขแปดกับหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ
แปดหนึ่ง ครับผม
เราจะแจกมาให้เจ้ามือนะครับ
ครับ โอ้โห ขาอื่นก็ว่ากันไป ว่ากันไป โอ้อันนี้โอ้นี้มีนะเนี่ย เนี่ย ว่ากันไป ว่ากันไป แต่ได้อยู่แล้วเต็มเต็ม
เห็นไหมครับ เราก็ป๊อกเก้าครับ ที่เราซ่อนไว้ใบล่าง เราสามารถแจกออกมาได้ครับใบล่างสองใบ
กระบี่มือหนึ่ง.